พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมา วันนี้นะคะมีอีกหลายตัวเลยนะคะเรามาดูเดี๋ยวเรามาออกเสียงกันก่อนนะคะ เด็กๆออกเสียงก่อนเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงกันก่อน เอา ปากกาไม่ติดเฉย โอเคนะมาดูซิ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกเลยที่เราจะเรียนวันนี้คือตัวถี ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ถี ถี ถีก็คือลากจาก ถีลากจากด้านล่างซ้ายมือขึ้นไปข้างบนนะคะตวัดปลายดินสอขึ้นไป ถี ถี ถีนะคะ ถีก็จะเป็นแบบนี้ เขียนแบบนี้เหมือนเครื่องหมายขีดถูกเลยตั้งปลายแล้วก็ตวัดขึ้นนะคะ ต่อไปอย่าเพิ่งเขียนนะ เด็กๆอย่าเพิ่งเขียนนะคะ ฟังเราซื้อก่อน ต่อไปค่ะตัว เหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อ เส้นขวางก็คือเส้นตัวเหิงนะคะเส้นขวาง เหิงเจ๋อเจ๋อแล้วก็หักลงนะคะ เขียนแบบนี้ค่ะเด็กๆ เหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อจะเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปเก่งมากค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เหิงเจ๋อโก เด็กๆหาสังเกตว่ามีโกขึ้นมา เจ๋อก็คือหักลงแล้วใช่ไหม โกโกก็จะมีตะขอขึ้นบนค่ะ โกก็คือตัวนี้นะคะ วิธีการเขียนเส้นขวางก่อนเหิงเจ๋อเจ๋อหักลงมาแล้วก็โก นะคะ เหิงโจโก ต่อไปค่ะ สู้โก สู้โก มีโกแสดงว่ามีตะขอเหมือนเดิมนะคะ สู้ก็คือขีดลงใช่ไหมสู้โกก็คือลากทีเดียวเลย ลงมาแล้วก็มีตะขอเป็นโกนะคะ เรียกว่าสู้โกนะคะ ตัวนี้เรียกว่าสู้โก โอเคนะ 1 2 3 4มาดูอีกตัวค่ะ เหิงเพ เหิงเพตัวนี้ค่ะ เหิงเพก็จะเหิง แล้วก็เพตวัดเพมาด้านซ้ายนะคะ เหมือนตัวเพเลย เหิงเพ คือเขารวมกันแต่เขียนรอบเดียวนะคะ เหิงเพ โอเค นักเรียนเตรียมตัวแล้วยัง จุนเป้ยห่าวเลอมา พูดเสร็จแล้วปิดไมค์ด้วย เก่งมากค่ะ พูดเสร็จแล้วเด็กๆ ปิดไมค์ด้วย พูดเสร็จแล้วปิดไมค์ด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ยินเหล่าซื้อนะ เก่งมากค่ะ นะคะ อันนี้คือตัวที่เราเรียนไปวันก่อนนะคะ มีเหิง สู้ เพ หน้า แล้วก็เตี่ยนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นคำว่าตัวเส้นขีดปีขว้าตัวถีนะคะ ตัวถีอย่างที่เราซื้อบอกไปเมื่อกี้นะคะ ตั้งปลายดินสอไว้ด้านซ้ายนิดนึงในช่องสี่เหลี่ยมของในสมุดของตัวเองนะคะ ในตาราง แล้วก็แค่ตวัดปลายดินสอขึ้นไปข้างบนนะคะ เขาก็จะเรียกว่าตัวถีเลยนะคะ ตวัดปลายดินสอขึ้นไปข้างบนหนูไม่ต้องลากด้วยเส้นสม่ำเสมอนะสีมันก็จะเหมือนกันมันก็จะออกไม่อ่อนช้อยไม่สวยนะคะเส้นมันก็จะแบบทื่อๆเพราะฉะนั้นเราตั้งปลายดินสอปุ๊บทางด้านซ้ายนิดนึงนะคะแล้วก็ตวัดขึ้นไปทางขวานะคะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวถี อันดับแรกเลยนักเรียนเปิดสมุดแล้วก็ต่อจากคำว่าเตียนนะคะให้เขียนพินอินบรรทัดถัดไปค่ะ เขียนพินอินตัวนี้นะคะที่เราซื้อขีดเส้นใต้ลงไปในส่วนภาษาจีนเด็กๆยังไม่ต้องเขียนก่อนเหมือนเดิมนะคะเราซื้อขออนุญาตกากบาทออกก่อนนะคะตัวถีให้เราฝึกอ่านพินอินก่อนนะคะวิธีการสะกดตัวนี้ค่ะเธอ อีถีนะคะตัวนี้อ่านว่าถีมาดูวิธีการเขียนกันนะคะเด็กๆให้เด็กๆเขียน1บรรทัดเหมือนเดิมค่ะ1บรรทัดเหมือนเดิมนะคะ1บรรทัดเหมือนเดิมมีกี่ช่องเขียนหมดทุกช่องเลยนะคะที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเต็มๆช่องไหนที่ติดกับขอบสมุดเกินไปเด็กๆก็เว้นไว้เลยนะคะเราซื้อไม่ว่าน้องก็เว้นไว้เลยมันจะเขียนลำบากนิดนึงนะบรรทัดก่อนคัดเด็กๆก็จะเขียนคำอ่านลงไปนะคะเธออีถีแบบนี้นะคะเราก็จะมาคัดตัวถีกันค่ะเด็กๆ1บรรทัดนะคะเด็กๆคัดมาให้เราซื้อด้วยนะเราซื้อต้องตรวจให้คะแนนหนูด้วยนะ วิธีการเขียนนะคะเราไปเริ่มกันเลยนะคะใครที่เขียนเป็นแล้วเขียนไปได้เลยนะคะไม่ต้องรอเราซื้อ ตั้งจากซ้ายตวัดขึ้นขวาถี ถี ถี ถีท่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้เราเกิดความจำนะคะถี ถี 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 ถีโอเคไหมคะเด็กๆเสร็จแล้วยังเอ่ย หวาน了吗
เสร็จแล้วค่ะ
很好完了完了เสร็จแล้วนะคะ完了อุ้ย很好ยากไหมตัวถี ตัวถียากไหม我老师喜欢ถี老师ชอบเขียนนะตัวถีเนี่ย老师最喜欢ชอบมากเลย ใครยังเขียนไม่ได้ใครยังเขียนไม่เป็นบอกเราซื้อแล้วเดี๋ยวเราซื้อ ค่ะ ลากจาก ลากจากล่างนะคะตวัดปลายดินสอขึ้นข้างบนลากจากล่างตวัดปลายดินสอขึ้นข้างบนนะคะเขาจะเรียกว่าถี ลากจากล่างตวัดปลายดินสอขึ้นข้างบนนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะตวัดปลายนะคะตวัดปลายถ้าเราลากแบบทื่อๆสม่ำเสมอใช่ไหม เส้นมันก็จะออกแบบมาไม่สวยนะคะเราตั้งปลายตั้งหัวดินสอแล้วก็ตวัดมือขึ้นข้างบนนะคะนิดเดียวเส้นไม่ได้ยาวมากนะ เส้นไม่ยาวมากนะคะ ถ้านักเรียนดูของเราซื้อยาวเนี่ยเราซื้อเขียนให้นักเรียนให้ชัดเจนนะคะ อย่าตามเราซื้อนะคะ เส้นไม่ยาวมากห้ามยาวเกินช่องนะคะ ให้อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดไว้นะลูก ถี
ได้แล้วใช่ไหม
เห็นไหมเสร็จไหมคะ
เราชื่อว่า
หวานเลย เก่งมากค่ะ หวานเลยเก่งมาก โอเค เด็กๆเปิดไมค์แล้วออกเสียงพร้อมกันค่ะ ถี ไหนลองพูดซิถี
ที
โอเค
ที
โอเค很好很好
ที
很好好โอเค เก่งมากค่ะ งั้นพร้อมไปตัวต่อไปแล้วยังคะ ใครยังไม่เสร็จ
พอแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จ举手谁还没完你们要举手ต้องยกมือบอก老师นะคะ还没完告诉我告诉老师โอเคนะจะ下去下去ต่อไปต่อไป มาดูตัวเหิงเจ๋อ เรามาดูตัวเหิงเจ๋อกันนะคะ เหิงเจ๋อเขียนยังไงนะเหิงเจ๋อ เขียนพินอินลงไปก่อนนะคะ บรรทัดถัดไปเด็กๆเขียนพินอินลงไปก่อน เขียนพินอินตัวนี้ลงไปนะคะสองตัวสองตัว ตัวนี้ภาษาจีนขออนุญาตกากบาทนะคะ น้องปิดไมค์ด้วย ปิดไมค์ด้วย ใครยังเปิดไมค์อยู่คะ มีเสียงแทรกเข้ามา โอเค ขอบคุณมากค่ะ เชี่ยเชี่ยนี่ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ เหิงเจ๋อ เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าเหิงเจ๋อกัน พร้อมนะ เฮอเอิงเหิง เด็กๆอ่านตามนะคะ เฮอเอิงเหิง ต่อไปค่ะ จื้อเอ๋อเจ๋อ เหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อก็คือลากเหมือนตัวเหิง แล้วก็เจ๋อก็คือหักลงมานิดนึงนะคะ เหิงเจ๋อก็คือหักงอลงมานะคะ ดูเหล่าซื้อนะคะ เหิงเจ๋อ เหิงเจ๋อ อ้าว
แหละเราคือ
เด็กๆได้ยินเหล่าซื้อไหม
ไม่
ได้ยิน ได้ยิน
ป่วยต้องเลยนะ
ได้ยิน
เดี๋ยวนะ ของเราซื้ออีกกล้องนึงหายเฉยเลยอะทำไมอะคะ แป๊บนึงนะคะเด็กๆ Wi-Fi ของโรงเรียนไม่ดีเหรอ เออเดี๋ยวเปิดไปของตัวเองดีกว่า เด็กๆได้ยินเหล่าซือนะ เหิงเจ๋อนะคะ ลองเขียนตามเหล่าซือพลางๆนะ เดี๋ยวเราดูซิเข้าได้ไหม เด็กๆ โอเคค่ะ กลับมาแล้ว เด็กๆ เห็นเราซื้อไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเค
หวานเลย
หวานเลยใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเด็กๆแป๊บนึงค่ะ
หวานเลย